ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
เป็นไงกันบ้างคะทุกคน ตับไตยังแข็งแรงดีอยู่ไหม ต้องการซีรีส์มุ้งมิ้งกรุ้งกริ้งหวานหวานฮาฮามาเยียวยาจิตใจกันสักเรื่องไหมคะ วันก่อนยายคลิกเข้าไปลองเรื่องนี้ มหัศจรรย์สัมผัสรัก หรือ My Heart ซีรีส์โรแมนติกแฟนตาซีของแม่หนูเฉิงเซียว กับพ่อหนุ่มกู่เจียเฉิง โอ้โห ตอบโจทย์มากๆในนาทีนี้เลยค่ะ ดูแล้วสบายใจผ่อนคลายมาก เนื้อเรื่องเป็นแฟนตาซี ตัวละครมีพลังวิญญาณค่ะ สามารถเสกโน่นนี่ ปุ้งปิ้ง มีสัตว์มหัศจรรย์ต่างๆ อารมณ์นะคะ โลกเวทมนต์แบบแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ แต่ไม่ต้องท่องคาถาค่ะ นางเอกชื่อลู่ชิงชิง เป็นถึงคุณหนูรองตระกูลลู่ ที่มีพ่อเป็นราชครูขององค์รัชทายาทแห่งอาณาจักรฉีหยวน ดินแดนที่ทุกคนเกิดมาพร้อมพลังวิญญาณ มากบ้าง น้อยบ้าง ต่างกันไป ยกเว้นก็แต่นางเอกเท่านั้นค่ะ ที่ไม่มีพลังวิญญาณเลยแม้แต่นิด ทำให้นางถูกพ่อกักบริเวณให้อยู่แต่ในจวนเพื่อความปลอดภัยค่ะ วันหนึ่งนะคะ นางก็บังเอิญกลายร่างเป็นเจ้ากระต่ายน้อย วิ่งออกจากจวนไปชนเข้ากับหนานกงอี้ซิน หรือท่านอ๋องจิ้น ผู้มีนิสัยแปลกประหลาด แต่ว่ามีจิตใจอ่อนโยนค่ะ ด้วยความปรารถนาจะแบ่งพลังวิญญาณอันแข็งแกร่งของอ๋องจิ้นมาสักนิดนะคะ นางก็จึงกัดอ๋องจิ้นไปง่ำหนึ่งค่ะ ไม่คาดคิดนะคะ ว่าจะทำให้นางเกิดมีพลังวิญญาณขึ้นมาจริงๆ นางดีใจมาก แต่พลังนั้นก็อยู่ได้แค่แป๊บเดียว ทำให้หลังจากนั้นนะคะ นางจึงต้องคิดหาวิธีการต่างๆนานา เพื่อจะได้อยู่ใกล้ชิดอ๋องจิ้น เพื่อหาทางดูดซับพลังวิญญาณจากเขาค่ะ แน่ละว่าอ๋องจิ้นนะคะ เมื่อโดนสาวสวยน่ารัก จู่โจมรุกหนักขนาดนั้น ก็ต้องมีหวั่นไหวกันบ้างแหละ แม้ที่ผ่านมานะคะ เขาจะไม่เคยชายตามองหญิงใดก็ตาม ส่วนลู่ชิงชิงเอง เมื่อได้พบกับอ๋องจิ้นบ่อยๆ ก็เริ่มจะมีความสับสนในใจค่ะ ว่าที่อยากอยู่ใกล้อ๋องจิ้นนั้นเป็นเพราะพลังวิญญาณจริงหรือไม่ หรือว่านางเองตกหลุมรักเขาเข้าแล้ว น้องเฉิงเซียวเล่นบทนี้ได้น่ารักมากๆเลยค่ะ ดวงตาใสแป้วไร้เดียงสามากๆ และด้วยความที่นางเอกในเรื่องนะคะ เพิ่งจะรู้จักโลกภายนอก น้องก็เลยไม่รู้ธรรมเนียมว่าชายหญิงเนี่ยห้ามใกล้ชิดกัน แหม ยายนะชอบหน้าพระเอกเวลาเขินเก็บทรงไม่อยู่ เวลาที่โดนนางเอกเข้ามาพัวพันมากๆเลย ดูเรียวมาก ลุ้นอยากจะเห็นตอนพระเอกรุกกลับจริงๆนะคะ ว่าจะฟินสักแค่ไหน บอกเลยค่ะว่าคู่เนี้ยเคมีเขาได้มากจริงๆ ส่วนเบื้องลึกเบื้องหลังว่าทำไมนางเอกถึงไม่มีพลังวิญญาณ แท้จริงแล้วชาติกำเนิดของนางเป็นใครกันแน่ ก็ต้องตามลุ้นกันต่อไปค่ะ ใครสนใจเรื่องนี้นะคะ มีซับไทย 24 ตอนจบ หาดูกันได้ทั้งที่ iQIYI และ WeTV เลยค่ะ คลิปหน้ายายจะมาแนะนำซีรีส์เรื่องอะไร ก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ บ๊ายบาย